อ่ะหลายตัวมากอ่ะ
ทำนี้อ่ะ
เก่งไหม มันโหนเก่งอ่ะอุ้ยอีกตัวหนึ่ง
อุ้ย
อุ้ยเก่งอ่ะ
มาฝั่งนี้
ได้หุ่นใหญ่
ไปเดินฝั่งนี้มา
แม่ขาแม่ขา
หืม
แม่ขาไม่ชะนีหุ่นใหญ่เลย ลิงเลย
ชะนีมือขาวไปนั่งดู
นั่งดูดีๆ
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ชะนี
อือหือ
โอ้ยหมุน
ชะนีห้อยโหน ชะนีร้องยังไง
อืม
ปัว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  ชะนีร้องพัวปัวปัวปัว
อากาศอากาศเย็นดีวันนั้นมัน
เขาว่าเขาหวย
อืม
ใช่ได้
หุ่นใหญ่
หน้าหนาวกำลังกลับ
อืม
ทำไมเป็นจริงๆ คะแนน
มันกำลังเย็นแล้วนะกำลังเย็นสบาย
อืม ลมเย็นสบายจังเลยโอ้โห
เนี่ย ลมหนาวเห็นแว่นๆเลย
กิจกรรมนะครับ เอ่อโชว์นะครับไม่ใช่โชว์นะครับเป็นการส่งเสริมพฤติกรรมนะครับให้สิงโตขาวนะครับ
เล
กินอาหารนะครับว่าลักษณะการกินอาหารของสิงโตขาวจะเป็นยังไงนะครับประมาณ
ค่ะ
เอาไม่อ่อนอาบแดดไม่ร้อนจังนะ
มันรับแดดไงลูก นิตารู้ไหมอันไหนตัวผู้อันไหนตัวเมียรู้ไหมคะ ฮะรู้ไหม
ดู
อันไหนเป็นเจ้าป่าไหนชี้ที่ไหนเจ้าป่าอันไหน ตัวนี้ที่มีขนเยอะๆใช่ไหม
ใช่
โอ้เขาเป็นเจ้าป่าเหรอลูก
ต้องเป็นเจ้าป่า
อ่าอยากไปดูอะไรไปดูเสือไหม
ไป
ป่า
ไปดู อืม
แค่น้ำจืด
เป็นนักสืบ
ดูดิตัวมันอยู่ไหน ว้าว กระดาษ
ไหนดูสิโอ้จระเข้นอนอาบแดด จระเข้
ไม่ไม่คงว่ายน้ำทำไมเขาไม่ชมว่ายน้ำอ่ะ
จระเข้น้ำจืดอันเนี้ยน่ะ อ๋อเขายังไม่โชว์ว่ายน้ำมาสิ
แต่ขึ้นข้างบน
อันนี้เจออะไร
มีตัวเดียวเนี่ยตัวข้างบนอาจจะมี
ไปดูสิมีอะไรอีก
เขาไม่ขึ้นละ
เอา
มีตัวเดียว
นี่อีกสองตัว
เห็นไหม อืมสองตัว นี่เป็นฮิปโปแคะเนี่ยลูก
พี่ปอคะทำไมต้องกินอาหาร
ก็เขาหิวไงลูก เขากินพืชกินน้ำใบไม้และผลไม้เขากำลังกินผลไม้อยู่
ทำไมเขาเอาหญ้ามาให้กินแทนจากฮิปโปกินน่ะ
หืม เขาหิวข้าวอืม
แผล
นี่นี่ไปดู
เมียแคส
ยังหาตัวไม่เจออยู่
สถานีออสเตรเลีย จิงโจ้แดง เอ๋
ครับผมด้านหน้าของเราจะเป็นฮิปโปยักษ์นั่นเองฮิปโปยักษ์เลย
ว้าว
โอ้ย ทำไมทำไมอย่างนี้
ครับลงเบิงบอ
อ่ะดูไหมนิตาดูไหม
รถเราจอดแค่สามนาทีเนาะครับผม
ไปสามนาทีมีตัวเดียวเลย
เห็นไหมนู่นนิตา นู่น
สบายเลยอ่ะ
เขารับตาด้วย
สิมีฮิปโปยักษ์
ถ้านอนเล่น
โอ้น้ำหนักกี่ตันเนี่ยเกือบสองตันเลยมั้งนี่ ตัวใหญ่มากเลยนิตา นอนหลับ
ไปไปไปเลยลูก นี่อะไร นั่งหันหลังให้เลยนะ
รู้จังอ่ะ
โอ้เยอะมากเลย
โอ
ละองเพศผู้
้
เพศผู้ละองค์จะมีเขานะครับดูที่หัวมีเขาเล็ก
อ๋อ
อ๋อ
เพศเมียละมั่ง เพศผู้ละองค์
อืม
แม่ทำไมกวางทำไมเยอะมันอยู่ถนนได้อ่ะ
อืม
นี่ไงอีกตัวหนึ่ง
อือหือ สกายวอล์ก ฟอลาวิวสอง สูงไหม โอ้โห
ออกกำลังกายขาลูก
นี่แม่ขึ้นมาสามขั้นเหนื่อย
พ่อก็เหนื่อย ถูกไหม ไม่ร้อนดีนั่นแหละอากาศไม่ร้อนเนี่ย
อืม อากาศเย็นสบายไม่มีแดด เขาไม่เอาลูกเข้าไปจับฝั่งนู้น นี่มาจับฝั่งซ้ายก็ได้นี่ตา
ไปกล้าไปเดินฝั่งซ้ายไปพ่อก็เดินกลาง
โอ้ยสัตว์ไปไหนหมดเนี่ยไม่เห็นมีเลย
ตรงนั้นเลยขึ้นตรงนั้น
เขาใส่ยังไม่ออกมา
ถูกไหม ให้ถึงแล้ว
โอเค ไป สูงมาก
อุ้ยเสียงอะไร
โอ้
อุ้ยยีราฟ
นี่มาดูมา
นี่ค่ะสกายวอล์กสวนสัตว์ขอนแก่น สูงมาก สูงไหมคะนิต้า ดู
ไปไม่ได้ไหมเนี่ย
อยู่ข้างล่าง
ตากลัวไหม กลัวไหม
ไม่กลัวหรอกแต่ขาสั่นๆใช่ไหมลูก
ก็สวยดีนะ
อืม พ่อพ่อ
ไม่กล้านั่ง ไม่ลูกเลย
พ่อดู ปากที่โป
ยิ้มหวาน
พ่อเขากำลังถ่ายรูป เอาพ่อนั่งกับลูกก็ได้
ฮะ
หนึ่ง นี่ตา อ่ะ
เดี๋ยวนะไปนะ
นั่งหลังตรงๆหลังตรงๆนี่ตาอย่านั่งหลังค่อมนั่งตรงๆโอเคหนึ่งสองสาม
ตั้งแต่
หนึ่งสอง
เป็นไง แม่ถ่ายไหม
หนูนี่เห็นดี
ไหนเห็นอะไร
ม้าลาย
ไหนไหน
ดูเห็นแล้วนะฟังม้าลาย
โอ้นี่จริงๆด้วยม้าลายอยู่ข้างล่าง
ว้าวตัวเบ้อเร่อเลย
อืม
พ่อจะขี่มาอะไรล่ะ
พ่อมันสกปรก เอาใส่แมสไว้ โอ้วิวสวยมากเลยดูข้างบน อืม
เดินตรงนี้กับพ่อหน่อย
สวยมีอีกไหม โอ้ยโอ้ย
มาเข้ามา อ่ะเดินตึ๊บ
ตรงม้าลายเลย
กลัวไหม
ยกหน่อย โชว์ลีลาให้ดูด้วย มาแล้ว น้องติ๊กว่าไง เน่ สุดยอดนะ มานะถามว่าถ้าเล่นไปเรื่อยครับแมวน้ำมันจะเวียนหัวหรือเปล่าบอกว่าตรงนี้เลยนี่ความลับเลยนะเวียนครับเวียนหัวโอ้ยเวียนไม่เวียนพี่ว่าฝึกแล้วก็ซ้อมมาเป็นอย่างดีแล้วครับ ถ้าหล่นก็เล่นใหม่แค่นั้นเองไม่มีอะไรอยู่แล้ว แหมซีซ่าเนี่ยมีเร่งด้วย เล่นได้มันมากครับดูครับซีซ่าเรา ไหวอยู่ไหวอยู่ โอ้โหดูน้องติ๊กครับหันกลับมาดูน้องติ๊ก น้ำลายไหลแล้วครับเนี่ยครับ ไหวแล้วโอ้โหตบมือให้ตัวเองด้วยนะแน่นอนจริง นิดนึงนิดนึง